<laughs> หมุนขั้วแอปเปิลครับผมแล้วสุดท้ายมันก็จะตกหนังพุต้องจิ้มเพราะมันจะรู้สึก squishy ผมเคยบอกแล้วลง auto-tune
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
สวัสดีทุกคนครับผมวัยรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมจิมสุริยะกันอีกเช่นเคยวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาดูกับของที่เราทำตอนเด็กๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่ากูทำไปเพื่ออะไรวะผมเข้าใจมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบเก่าๆเพราะว่าตอนนี้เราทำคลิปกันมาประมาณ1ปีแล้วซึ่งมันนานมากทุกคนแล้วผมตัวผมเองนะอยากที่จะทำย้อนกลับมาให้นึกถึงกันอีกครั้งหนึ่งบางคอนเทนต์แม่งซ้ำ <laughs> ผมยอมรับนะครับว่าบางคอนเทนต์มันซ้ำจริงๆแต่1ปีแล้วน่าจะมีอะไรใหม่ๆถ้าดูช่องเรามาเรื่อยๆนะครับมันเหมือนอย่างนี้ memory ใหม่มา memory เก่าละลายบางภาพมันอาจจะซ้ำผมเข้าใจแต่มันก็ยังมีใหม่ๆเข้ามาเว้ยเพราะงั้นเราไปดูที่คลิปนี้กันเลยดีกว่าเหตุการณ์นี้เคยหรือเปล่า <laughs> ไม่ปฏิเสธว่าเคยไม่เคยนะครับหนักสุดคือแบบนี้ครับผม <laughs> ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะเจ็บปากยิ่งปากหนาๆอย่างผมนะครับ <laughs> ใช่คุณเคยไหมครับลากตามตัวหนังสือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้นซ้ายขวาลงแล้วก็โอเคปั๊บแต่ต้องปิดโทรทัศน์อยู่ด้วยนะบางทีเนี่ยไปเปลี่ยนช่องมั่วยายตีนะครับเคยต้องเคยโดน ไม้บรรทัด เขาเรียกว่าทำจังหวะไง beatbox ขั้นเริ่มต้นแนว แนวเพื่ออะไรวะมันจะมีเสียงของมันนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยมันจะมีเสียงที่ไพเราะสนอหูมากกว่านี้ตึกตึกโปะตึกตึก <laughs> โคตรเก่าเลยทุกคนมันยังฉีกได้อยู่ไหมปัจจุบันเหมือนมันฉีกไม่ได้แล้วนะครับเหมือนมันเป็นขั้วตรงปลายเฉยๆเนาะแล้วเขาก็มัดรวมกันให้เป็นสายอันเดียวแล้วทุกคนถ้าใครเกิดทันนะครับคุณแก่แล้วเว้ย <laughs> แก่แล้วล้างมือ <laughs> ต่อเนื่อง2อันโอเค ลองตัดน้ำอันดับแรกก่อนรูด้านบนนะครับทุกคนที่เรากรอกพยายามเอาน้ำไหลเข้าไปเนี่ยมันคือรูเดนน้ำไม่ให้น้ำมันไหลล้นขึ้นมาข้างบนมันก็เหมือนท่อระบายน้ำที่ไม่ได้ปิดฝาด้านล่างแค่นั้นเองครับแต่มันจะไหลช้ากว่านิดนึงส่วนไอ้ที่เอานิ้วลองอะไรแบบนี้หรือไม่ก็ลองตัดน้ำเนี่ยมันธรรมดาอยู่แล้วนะครับต้องทำได้ไหมทำได้แต่น้ำมันไม่ขาดดูกันที่รูปภาพกันนิดนึงอันนี้บอกว่าหน้าหนาวพยายามจะสูดหายใจเข้าออกเหมือนดูดบุหรี่ เฮ้ยมีควันด้วยเฮ้ย ต้องส่องกระแสงนะแบบเฮ้ยควันแต่เมื่อประมาณ10ปีมาแล้วทุกคนปัจจุบันนี้ยังหนาวก็อยู่อีกเหรอครับถามจริงประเทศไทยเนี่ยร้อนมากๆฤดูร้อนฤดูร้อนมากฤดูร้อนมากๆฤดูร้อนสัสๆอยู่4ฤดูเลยนะประเทศไทยนะ <laughs> ดันปากกาลงมาทีเดียวทุกแท่งเอ้ยไอ้ปากกาเนี่ยผมว่ามันใหญ่ไปหน่อยไม่ถนัดมือคนที่จะใช้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความแบบสะดวกสบายนิดนึงนะแล้วถามจริงๆถ้าเราใช้นะใช้แค่สีน้ำเงินกับสีแดงเอา2แท่งดีกว่าพก2แท่งง่ายกว่าถึงแม้มันจะหายบ่อยก็ตามผมจะแปลให้ฟังนะครับทุกคน6 year old me try to force to magnet ก็คือดัน magnet ขั้วตรงข้ามอันนี้ผมน่าจะเคยแล้ววะพยายามดันให้มันชนกันและนี่คือครั้งแรกที่ผมท้าทายพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ผมตรวจสอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร เอ้ย มันไม่ติดกันวะ <laughs> มันคือ magnet ครับโตมาก็รู้เลยว่ามันมีสนามแม่เหล็กอยู่บนโลกกินน้ำจากฝาเพื่อปัจจุบันนี้ผมแทบจะบีบขวดน้ำนะครับเพื่อให้น้ำไหลเร็วที่สุดเมื่อก่อนนี่มาว้าวนี่คือน้ำหวานของเราเปิดขวดออกมา ปั๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อร่อยจังเลย Cheers อันนี้ครับผมเป็นเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้เราพยายามจะเอาหัวมุดเข้าไปในเสื้อผ้าถ้ามันทะลุออกมาได้มันก็จะทำหน้าตาแบบนี้เฮ้ยสวัสดีนะผมเองมันถึงมีนิทานนี่ไงทุกคนผมว่าไอ้นาเนียคือความรู้สึกตอนเด็กแบบนี้เลยเปิดเข้าไปแล้วจะเจออะไรหรือเปล่านะจินตนาการหลายอย่างนะใครเคยคิดบ้างผมเคยอันนี้ผมเคยเลยสมัยเด็กๆ <laughs> อันนี้เป็นธรรมดานะครับต้องจิ้มเพราะมันจะรู้สึกสกุชชี่ผมเคยบอกแล้ว ชัดเลยเป็นไงพวก โอ้ลองดูดิสิเข็มทะลุมือของฉันไม่มีเลือดไหลสักนิดเลยโทษทีนะครับตรงนั้นเป็นโซนเนื้อตายแน่จริงลองจิ้มตรงๆเดี๋ยวครับ <laughs> แล้วเวลาหมุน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 ไปเรื่อยๆแล้วดึงเนี่ย รู้สึกดีมากบางทีเจ็บมือนะครับทิ่มแรงจริงจนเลือดไหลก็มี ลองเอาลิ้นแตะกับของที่มันเย็นมากๆผมยกตัวอย่างไอศกรีมหน้าหนาวที่สมัยก่อนมีนะหน้าหนาวลองเอาไอศครีมกับลิ้นมาแตะกันดูแล้วมันจะติดเว้ยทุกคนแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ละลายอันนั้นเป็นไปได้แต่ว่าถ้าจะให้หนาวแล้วก็เย็นถึงขั้นของเขาเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นอีกในประเทศไทย <laughs> นั่นน่ะสิหมุนขั้วแอปเปิลครับผมแล้วสุดท้ายมันก็จะตกนังพุโอเคกินได้แล้วเป็นพิธีกรรมบูชาอะไรหรือเปล่าวะก่อนที่เราจะทำการกินออกมาไม่รู้ เฮ้ยอันนี้ made my day ใช่เลยทุกคนเคยไหมครับอยากเห็นเส้นเลือดตัวเองหรือแบบแดงๆทะลุอุ้ยเห็นเลยข้างในมีอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยนี่เส้นเลือดเหรอทุกวันนี้อาจจะเป็นแฟลชก็ได้นะครับบางคนบอกว่าแสงแฟลชเนี่ยถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อเก่าๆอ่ะมันจะช็อตนะทุกคนเนี่ย <laughs> อุ้ยนิ้วเราแดงมากเลยแต่เห็นเส้นเลือดเลยทุกคน <laughs> เห็นเส้นเลือดเลย เราย้อนกลับไปเป็นเด็กก็สนุกเหมือนกันนะเอาหนังยางมาดึง พันนิ้วโอ้ยนิ้วม่วงๆใช่ปะไหนนั้นก็ปล่อยมันแดงมันไม่เชิงอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบนี้ก็ทำแล้วก็แบบเนี้ยเคยทำไหมทุกคนผู้ชายจะทำก็ได้กำมือตัวเองไว้เฮ้ยมึงดูมึงดูมึงดูเส้นเลือดกูมึงดูเส้นเลือดกูปุ๊บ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 เส้นเลือดขึ้นมือก็แบบโอ้เป็นไงอะเท่บ้าว่ะโคตรเท่เห็นเส้นเลือดเลยเนาะ เพื่อ <laughs> ใช่เหรอ อ๋อ มันคือเอาแก้วน้ำไปใส่ตรงคางแล้วก็เงยขึ้น ผมนึกว่าคาบแก้วแล้วก็ลองกิน ถ้าคาบแก้วแล้วลองกินในนี้ผมเคย แต่อันเมื่อกี้ผมไม่เคย จริงๆแล้วมันก็หน้าตาแบบนี้ แต่พอเอามามองมันก็รู้สึกแบบนี้ ตึงดึงตึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงตึงดึงต้นเกาะสมบัตินี่นะ <laughs> ไปเลย แต่ดาบซามูไรเราไม่ไหวว่ะ ดาบซามูไรเราเอาอะไรมาทำวะ กิ่งไม้มั้ง ฝรั่งเขาไม่มีกิ่งไม้กันเหรอครับ วิ่งขึ้นบันไดไวขึ้น ว้าว นี่คือสิ่งที่ผมคิด และปัจจุบันผมก็ยังทำอยู่ ใช่ บางทีมันเหนื่อยมากทุกคน แล้วก็แบบไต่ขึ้นไปแบบปุ๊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 บวิ่งแข่งกับเพื่อนอย่างเงี้ย คือมันแปลกตรงรู้สึกว่าแม่งไวขึ้นด้วยนะ แม่ผมที่พยายามยื่นโทรศัพท์ให้ใส่หูและขอบคุณคนที่มาอวยพรวันเกิดเอาคนที่โทรมาลูกป้าโทรมาย่าโทรมาครับสวัสดีครับหนูกินเค้กได้ไหมแม่สวัสดีครับป้า ขอบคุณครับเอากูมาเพื่อดูด มันก็เท่ดีนะครับเขาเรียกว่าทดสอบความสามารถในการดูดสุญญากาศเนี่ยทุกคนบทเรียนวิทยาศาสตร์วัยเด็กจิ้มไฟ ใช่เหรอนี่คือเด็กสมัยก่อนเขาทำกันเหรออ๋อใช่ปลายนิ้วมันจะชาๆเราจะไม่ค่อยรู้สึกแต่จากนั้นมันก็จะล่อนๆได้ซึ่งโอเคถ้าว่ากาวก็เหมือนกันน่าจะมีกาวอยู่ในนี้อากาศร้อนแบบนี้ทำยังไงดี ฮัลโหล auto-tune
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
สวิตช์ไฟปิดเปิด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 ปิดเขายังเล่นสวิตช์ไฟอันนี้ก็อยู่อีกเหรอโคมไฟเหรอมันมีโอกาสเสี่ยงหลอดไฟขาดจริงหรือเปล่าสมัยนี้ผมไม่แน่ใจแต่สมัยก่อนเนี่ยแม่งขาดมาตั้งตอนนั้นแล้วเว้ยซึ่งผมเคยทำไฟแตกคามือทุกคนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแตกในที่นี้หมายถึงมันดับไปเลยแล้วมันไม่ติดเลยนะครับปั๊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 บ ช็อก เป่าชอล์กเล่นเพื่ออันนี้ทำกันหรือเปล่าวะส่วนใหญ่จะเป็นชอล์กที่อยู่บนกระดานดำแต่ไม่รู้ว่าเขาเป่ากันหรือเปล่าเหลาดินสอให้ได้ขี้ดินสอเยอะๆเหลาไปเรื่อยๆเรียบร้อยนี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะใช้คืองี้ทุกคนผมไม่เคยใช้ดินสอจนหมดเลยเว้ยผมมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเราเหลาดินสอจนหมดเนี่ยหรือดินสอที่มันมีตูดเป็นยางลบอะเราแกะออกปุ๊บเอายางลบออกแล้วก็เหลาให้มันเป็นหัวท้ายอะแล้วมันเท่อะสุดท้ายเขียนไม่ได้เอาไปทิ้งน่าจะเป็นกาวแหละอันเนี้ย นี่ไงที่ผมพูดถึงแล้วก็พยายามจะดึงออกจากมือใช่ปะน่าเกลียดอยู่เหมือนกันนะเฮ้ย เห็นก็มันมือแล้วทุกคนเหมือนขี้ไคลเลยอะถูขี้ไคลจากมือความรู้สึกเดียวกัน What <laughs> กูผิดอะไรทำไมมึงต้องดึงกูด้วยกูอยู่เฉยๆ Lava it for นั่นแน่เดินไปเรื่อยโอเค กระโดดใส่ฮูดใช่ไหมถ้ามีเสื้อฮูดมันก็จะประมาณนี้นะ จรวดปากกา ผมเคยทำแล้วกระเด้งไปใส่เพื่อนเว้ยคือมันจะมีปากกายี่ห้ออะไรวะมันมียี่ห้อหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับคือมันพุ่งได้ไกลมากและเราชอบมากเหมือนเอามาแข่งกับเพื่อนอ่ะพอเด้งปุ๊บมันจะไกลกว่ายี่ห้ออื่น อ๋อเป็นการใช้ขอบปากกาเล่นกับนิ้วมันวัยเด็กเราหมดเลยนี่หว่าเครื่องบินโอเคเท่มากว้าวอันสุดท้ายครับผมอย่านะอย่าหักนะ อ๋อปากกาเหล็กเรียบร้อยดีดปากกาเล่นเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นปากกาแนวฝรั่งนี่ทุกคนเป็นไงบ้างเจอกันบ้างหรือเปล่าใครไม่เคยทำอันไหนฝากคอมเมนต์บอกทีเพราะผมเชื่อว่าคอมเมนต์จะน้อยมากๆแน่ๆและถ้าตรงนะครับกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบรักทุกคนเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ